ตอบคำถามกันต่อค่ะจากทางเพจค่ะว่าตอนนี้ดิฉันแสบคอมากอาจารย์มียาตัวไหนรักษาบ้างคะจากคุณวิวันรัตน์ค่ะ
ผมพูดทุกวันนะวันหนึ่งสองชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็หยุดไปจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์พูดวันละชั่วโมงแต่วันอาทิตย์วันเสาร์พูดวันละสองชั่วโมงตอนเช้าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงพูดทุกวันผมเจ็บคอเหมือนกันแต่ผมไม่เจ็บคอเพราะ ผมใช้เกลือดำครับเกลือดำสูตรไม้ร่มปราบมะเร็งเอามือไปแตะน้ำลายหน่อยนึงมือแตะน้ำลายหน่อยนึงแล้วเอาเกลือทาเอาเกลือดำทาให้ทั่วนิ้ว แล้วแลบลิ้นยาวๆไม่ต้องไม่ต้องยาวมากนะ
ไหนขอดูซิแตะตรงไหนขอดู
<laughs> ไม่ต้องยาวถึงสามวาหรอก
ลุงแตะไม่เป็นสักทีเอาพี่ลอง
ยาวพอแลบออกจากปากแล้วเอาปากกว้างๆแล้วเอามือล้วงเข้าไปแล้วไปแตะตรงลิ้นมันไปถึงนี
โคนลิ้นใช่ไห้ม
ไปถึงตรงคอตรงนี้ไม่ใช่แตะแถวๆนี้แตะตรงคอตรงนี้เลยอ่า
โคนลิ้น
อ่า
<laughs> นี่ความสามารถพิเศษว่ะ
อ่า ไปแตะตรงนั้นเลย
ไม่เคยทำได้เลย
เข้าไปยาวเอ้าเราต้องแลบลิ้นยาวอาปากให้กว้างอย่าให้มือไปถูกตรงไหนแล้วกันอย่าให้มือไปถูกให้ไปเฉยๆอ่าถ้าไปถูกมันคลื่นไส้
ไม่งั้นมันจะรู้สึกขึ้นไส้อ่ะ โอเคเอาไปที่ปลายลิ้นให้ลึกสุด
อ่าอย่าถูกแล้วไปป้ายตรงโคนนั้นแหละ จบครับไปเอาเกลือมา
ๆอ่ะ
ทาพิสูจน์ทีนี้นี่เกลือนะ มาแตะน้ำลาย เอามือเนี่ยมาแตะน้ำลาย แลบลิ้นก่อน แตะน้ำลายเห็นไหม
<laughs>
แล้วเอาเกลือเนี่ยหยิบมา
เออ
มาโรยที่ติดน้ำลายเห็นไหมเกลือมันจะติดใช่ไหมครับ
เพราะเพราะมีสเต็ปของเขานั่นน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้พอ
เอามาถังหนึ่งเราต้องการเกลือนิดเดียวนี่แค่นี้เอาแค่นี้
ไม่เป็นไร แบบ
แล้วก็อาปากกว้างๆแลบลิ้นยาวๆอย่าให้ยาวเกินสามวานะนิดเดียวพอ
มามาเอาตรงนี้เลย
แลบลิ้นยาวๆ
thank you จ้ะ
นิ้วมือที่กำลังติดเกลือเนี่ยแหละ ไปทาตรงนู้นตรงในคอลึกๆลึกไปอีกสองศอก อ่า อย่าให้ถูกอะไรนะอย่าให้ถูกเพดานข้างบนอย่าให้ถูกลิ้น
ไม่งั้นมันจะคลื่นไส้
ไม่มันจะรูดคลื่นไส้อ่าไปทาเนี้ย
เราทำยากอันเนี้ยค่ะ กล้องซูมได้ไหมคะว่ามันลึกไปกี่กิโลเมตร
อ่า อ่า
<laughs> เขาเอานิ้วมันโค้งด้วยนะคะนิ้วโค้งด้วยมันก็เข้าไปลึกนะ
อ่า เราจะเห็นว่าข้างในนั้นนะมันมีมีตะปุ่มถ้าเราเจ็บคอรู้เจ็บคอมันจะมีตะปุ่มเล็กๆมันก็เอามาอีกไหนอะ
รู้สึกเค็มมากไหมคะไม่ค่อยเนาะ
อร่อยดีเอาไหนเอามาอีกเอามีทาสักสองครั้งอ่ะ
อ่าต้องโทรแจ้งรถส่งเกลือค่ะรถส่งเกลือค่ะลุงไม้ร่มเกิดอร่อย
ไหนไหน อ่า ไม่ติดต่อไปที่เคอรี่เขาส่งมาเร็วกว่า
เคอรี่ขอบคุณค่ะ
เอาจับไว้จับไว้
เกิดอร่อยขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้เราจะไม่ได้ตอบคำถามแล้วเกลือดำสูตรไม้ร่มปราบมะเร็งค่ะ
เอาจับจับไว้จับไว้จับไว้นี่ เอาเกลือมาโรยตรงนี้ตรงที่มือปลายนิ้วนะ
เอาอีกทีนึงสำหรับใครที่ยังไม่ชัดเจน
อ่าโรยเข้าไป อ่า ง่ายๆเอา แล้วอาปากกว้างๆแลบลิ้น เอานิ้วไปกว้านลงไปกว้านช้าๆไม่ต้องรีบร้อนนะ เกลืออย่างนี้
วิธีการ
แลบลิ้นยาวๆ
วิธีการอาจจะพิสดารนิดนึงค่ะแต่ได้ผลนะทุกครั้งเลยแหละที่ลุงไม้ร่มทำ <laughs> ทุกอย่างมีเทคนิคนะ คิดถึงตอนแม่กวาดซางนะตอนเด็กๆอ่ะ วิธีการเดียวกันแหละ
อย่าเพิ่งหุบปาก ให้เกลือมันทำงานพักหนึ่ง
มีการ slow motion ด้วย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งกลืนอย่าเพิ่งกลืนนะ กวาดสักครั้งสองครั้งเนี่ยให้มันติดติดหน่อย
อันนี้แก้เจ็บคอระคายคอเป็นหวัดอะไรได้หมดเนาะ
อย่าอย่า มันจะเป็นตุ่มเล็กๆถ้าตุ่มสองตุ่มเนี่ยถ้าเป็นตุ่มมากมันจะเอ่ย ตุ่มเล็กๆเนี่ยก็เริ่มเอ่ยแล้ว ไปกวาดหน่อยก็จุดตุ่มนั้นจะ ลงทันทียุบทันที
โอ้ศักดิ์สิทธิ์
อ่าดีมากนี่วิธีแก้วิธีแก้คนที่ไอเร็วมากใช้เกลือดำนี้แหละเกลือดำสูตรไม้ร่มปราบมะเร็ง
ใช้แบบนี้แล้ววิธีการแบบนี้เนาะ
นะ ไม่ใช่ใช้เกลือดำที่สีดำๆปีนะอันนั้นไม่ได้มันมันมีความเป็นด่างมากไป อันนี้จะพอดี
ค่ะ